รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โอ้ยมันอยู่ตรงไหนกันเนาะบ้านถ้ำทรายทอง พี่เทวาผมอยู่ไหนเนี่ย <laughs> เอ้าอุ้ยนี่ไงบ้านถ้ำทรายทองเอ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ช่วงเวลาจากนี้ไปต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเซียนเกษตรกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้เรามากันที่บ้านถ้ำทรายทองที่อำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ มีเกษตรกรมากมายเหลือเกินครับที่เวลานี้นำเอาปุ๋ยอินทรีย์ไปปรับสภาพดินก่อนจะทำการเพาะปลูกและเขาตอกย้ำนะครับว่าวันนี้สภาพดินเขาจากที่เคยเสียหาย ฟื้นตัวกลับมาดีขึ้นมากเลยทีเดียวแล้วทำให้เขามีความหวังมากขึ้นกับการปลูกพืชใดๆแต่ตอนนี้เราจะไปตามหากันดูว่าคนที่เขาปลูกอ้อยปลูกมันปลูกฝรั่งปลูกโอ้ยพืชอะไรต่อมีอะไรมากมายที่บ้านทรายทองแห่งนี้เนี่ยนะครับปรากฏว่าสิ่งที่เขาเล่าให้เราฟังเนี่ยแม้กระทั่งพืชผักเล็กๆที่เขาไปปลูกกันเนี่ยปรากฏว่ามันเจริญเติบโตดีแล้วทำให้เขารู้สึกได้นะครับว่าดินเขาดีขึ้นกว่าเดิมมากมายเหลือเกินเรื่องราวตรงนี้เป็นอย่างไรเราจะไปค้นหาเซียนเกษตรและหลายๆท่านนะครับที่ต้องการจะพูดคุยกับเราเราบอกว่าเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับรีบติดต่อกลับเข้ามาเลยหรือท่านต้องการจะเป็นผู้แทนจำหน่ายปุ๋ยอินทรีย์ตราปลามังกร ก็สามารถที่จะติดต่อกลับเข้ามาเป็นตัวแทนเราได้เช่นเดียวกันและวันนี้ครับเรื่องราวของคำว่าเซียนเกษตรที่มาค้นหาเซียนตัวจริงเป็นอย่างไรต้องไปติดตามกันแต่อย่าลืมนะครับท่านชมรายการเซียนเกษตรท่านต้องชมให้จบแล้วท่านจะพบกับเรื่องจริงพร้อมแล้วไปกันครับ ครับท่านผู้ชมครับกับผมลุงชัยใส่ใจเกษตรวันนี้มานั่งกันอยู่ท่ามกลางพี่น้องเกษตรกร มีหลากหลายอาชีพนะฮะอยู่ที่บ้านกรุงศรีนะที่กาฬสินธุ์เรานี่แหละต้องบอกว่าวันนี้หลายต่อหลายคนมีเรื่องราวดีๆอยากมาเล่าสู่กันฟังเราค้นหาเซียนเกษตรที่เขาทำการเกษตรแบบนี้จริงๆ เราไปทุกถิ่นทุกที่ขอให้บอกมาว่าสิ่งหนึ่งที่ท่านทำอยู่เวลานี้ประสบความสำเร็จอย่างไรและการปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนั้น ประการหลักๆสำคัญนั่นคือเรื่องดิน เรื่องพันธุ์พืช เรื่องน้ำเรื่องของอากาศ และที่สุดก็คือเรื่องปุ๋ย เราอยากรู้ว่าเกษตรกรที่นี่เขาทำยังไง เดี๋ยวมาฟังจากปากเขาดีกว่านะครับ เรานั่งอยู่กับเกษตรกรผู้หนึ่งที่เขาปลูกอ้อย จากเดิมที่ผ่านมาเขาทำอย่างไร และเดี๋ยวนี้เขาทำอะไรบ้าง เดี๋ยวลองคุยกันดูดีกว่ากับพี่เทวาชัยบังของเราครับ สวัสดีครับพี่เทวาครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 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 ตอนนี้ที่นี่เขาเรียกว่าบ้านไทรทอง
บ้านไทรทองครับ ครับผม
อำเภอ
อำเภอหนองศรีครับ
หนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์
จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
นะหลายคนคงรู้ดีว่าแถบนี้คงปลูกหลักๆ ส่วนใหญ่จะเป็น
เป็นอ้อยครับ
อ้อยมัน
ครับ
ข้าวมีบ่
มีครับ แต่ว่า
ข้าวก็น้อย
เขาบ่ทันได้ทดลองมันกับปุ๋ยซุมนี้นะ
โอ้อ้าวเล่าให้ฟังนิดนึงพี่เทวา
ครับ
อ้อยนี่ปลูกมานานหรือยัง
ปลูกมาที่บ่80 ปีแล้วบ่ครับ
โอ้โหตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายบุญ
ครับ
มาซีโดนละ
มาโดนแล้วเพราะว่ามันเฮ็ดมาหลายๆแล้วบัดนี้มาเอาปุ๋ยเคมีมาใส่ มันก็งามขึ้นมาชั่วระยะแป๊บเดียวบ่มันก็ได้เพิ่มปุ๋ยเข้าไปอีกนะครับ
หมายถึงต้องลงทุนเพิ่มเข้าไปอีก
ครับต้องลงทุนเพิ่มเข้าไปอีก
โอ้
พอดีเลยอั่นเฒ่าพอหัวหน้าเกษตรนี่เพิ่นว่าได้ปุ๋ยมาดีก็เลยทดลองมาเลยมาทดลองลองพื้นมันอันไร่หนึ่งต่อสองสอบ
หมายถึงเบื้องต้นเอาไปรองพื้นก่อน
ไร่สองสอบต่อไร่นะครับ
<coughs> เบื้องต้นเอาไปรองพื้นก่อน
ครับ
สอบหนึ่งใส่กี่ไร่
2 ไร่ครับ
ได้2 ไร่เท่ากับ
ครับผม
ไร่ละครึ่งกระสอบเนาะ
ครับผม
อ๋อแล้วเป็นไงทิ้งไว้นานไหมตอนใส่ทิ้งไว้นานไหม
ก็บ่ได้ทิ้งแล้วครับ เพราะว่า
ใส่แล้วก็ลงเลย
รองพื้นแล้วก็เอาไอ้พันธุ์อ้อยวางลงแล้วก็กลบ
โอ้ กบเลย
ไปบ้านพอดีก็เห็นมันขึ้นมาระยะ3 เดือนถือว่าได้ผลดีอยู่
ดีกว่าเดิมที่เคยทำ
บ้านนี้ ครับ ดีกว่าเดิมเนี่ยเพราะว่าหน้าดินมันสิบ่แข็งคือแต่ก่อนนะครับ
โอ
แต่ก่อนนี่ใส่ปุ๋ยเคมีมันดินมันแข็งเกินตัวโพด
้ โอ้
บัดนี้เกิดขึ้นมามันก็เป็นอ้อยตายไปนำเกิดบ่ดีบัดนี้
เลย ผลผลิตก็เลย ไม่
ผลผลิตก็เลยบ่ได้สมที่ลงทุนไปหลายครับ
โอ้ขาดทุน
ครับผม
โอ้โห แล้วตอนนี้ใส่ไปได้3 เดือนเนี่ยผลที่มันออกมาดีกว่าที่เคยทำมา
ครับผม
แล้วอย่างอื่นที่เรามองสังเกตได้อย่างพวกโรคพวกอาการต่างๆมันเป็นไงแตกต่างยังไงครับพี่เทวา
มันก็แตกต่างที่ตัวนี้เกิดขึ้นมามันสิบ่เป็นไอ้ยอดขาวแหม
ยอดขาวไอ้พวกที่หนอนกอไปเจาะมัน
ครับผม
โอ้
แต่ก่อนมันสิมีนะ แต่ก่อน
ดึงยอดหลุดเลย
ครับผม
โอ้โหแปลว่าข้างในมีหนอนกินมันอยู่
แม่น
เดี๋ยวนี้ไม่มี
ครับเดี๋ยวนี้บ่มีใบสวยเขียวเขียวสีงาม
ใบสวย สี งามเลย
สีเขียวงามดี
โอ้ดีใจบ่
ดีใจอยู่ครับ เพราะว่า
วะ
ถ้า ได้จั่งซี้ไปตลอดนี่คือว่าตีตลาดแตกอยู่ผมว่าปุ๋ยชุดนี้
แต่ต้องให้ได้อย่างนี้
ทั้ง ครับผม
ดูจากเม็ดปุ๋ยแล้วเป็นไง
ก็ดีคือกันครับเพราะว่ามันจะเป็นนั่นมีอันอินทรีย์ชีวภาพอยู่ในผลที่ปรับสภาพดินของเรามันดีขึ้นมาอีกนะครับ
เห็นสังเกตได้ยังไงว่าดินมันดีเนี่ย
ครับผม คือดินมันสินิ่มกว่ากันนะครับดินนี่สินิ่มกว่าที่เราสิใส่เคมีว่าซั่นไป
โอ้ เมื่อก่อนมันเป็นยังไง
มันน่ะแข็งเป็นดินกระด้าง
โอ้โห
แบบไอ้ดินที่เหนียวๆที่มันแข็งโตที่คล้ายๆกับ
เป็นหนามเลย
ครับผม
เหยียบย่ำไปตำเท้า
ครับผม
โอ้แต่เดี๋ยวนี้เดิน
สบายครับ
สบายโอ้โห แล้วนอกจากปลูกอ้อยแล้วพี่เทวามีอย่างอื่นไหมปลูกอะไรอีก
บ่ครับบ่ได้เฮ็ดหยังอีกคือผมเฮ็ดอย่างอ้อยอย่างเดียว
เฮ็ดอ้อยอย่างเดียว โอ้งั้นอยากเห็นแล้วพี่เทวา
ครับผม
เดี๋ยวเราไปเดินดูกันหน่อยเนาะ
ครับผม
อ่ะงั้นอันนี้ไว้นี่ก่อนไป
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันดูซิว่า
ครับผม
สิ่งที่คุณเทวาเล่าให้เราฟังเนี่ยนะครับเราอยากเห็นของจริงไปพิสูจน์กันดูว่าเรื่องราวแบบนี้มันต้องประจักษ์แก่สายตาไปครับ
ครับผม
ครับพี่เทวาอยากฝากอะไรกับพี่น้องเกษตรกรเราบ้างครับ
ครับผมก็อยากฝากกับพี่กับน้องว่าใช้ปุ๋ยกับปลามังกรนี่แหละครับที่มัน ตามที่ผมใส่ปุ๋ยมากก็มีปลามังกรแหละว่ามัน ไข่กระโมอยู่ดินก็นิ่มดีครับผม ครับขอบคุณครับ
โอ้โห สั้นๆง่ายๆพอเข้าใจเลยว่านี่คือสิ่งที่เขาทำแล้วได้จริงประสบการณ์ตรง
ครับผม
และเป็นเรื่องจริงที่ต้องบอกว่า เราก็เฝ้าค้นหากันอยู่เนาะ
ครับผม
ว่าวันนี้ปุ๋ยอินทรีย์ตราปามังกรที่ลงแต่ละพื้นที่ไปนั้นผลพวงเป็นอย่างไรรายการเซียนเกษตรกับลุงชัยจะติดตามไปแล้วพูดคุยกันเพื่อเห็นภาพอย่างนี้ขึ้นมานะครับอ่ะก็วันนี้เรื่องราวของปุ๋ยอินทรีย์ตรามังกรเราก็ต้องบอกว่าหาเกษตรกรตัวจริงแบบนี้หาคนที่ต้องการจะพูดคุยกับเราแบบนี้อย่าลืมติดต่อกลับเข้ามาครับหมายเลขโทรศัพท์ที่หน้าจอตรงนี้ละเอาละครับวันนี้รายการเซียนเกษตรกับลุงชัยต้องขอบคุณ
ครับผม
พี่เทวาของเรากับเกษตรกรทุกคนเลย ได้ข้อมูลดีๆมากมายเลยรู้ว่าวันนี้ปุ๋ยซีตราปลามังกรของเราเนี่ยนะครับทำให้เกษตรกรมีความหวังมากขึ้นแล้ว เราจะไปต่อกันอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับพี่น้องเกษตรกรไทยทั้งประเทศเนี่ยแหละครับ วันนี้ถือโอกาสนำเอาปุ๋ยซีปลามังกรลูกปลาขนาดตัวน้อยเนาะ
ครับ
<laughs> พี่เทวาใช้แม่ปลาตัวใหญ่ 50 โล
ครับผม
วันนี้ลุงชัยขออนุญาตเอานี้มาเป็นของกำนันนะขอบคุณมากๆกับข้อมูลดีๆที่ให้เรา
ครับครับผม
ก็ขอให้พี่เทวาประสบความสำเร็จนะกับไร่อ้อย 20 ไร่นี้ร่ำรวยร่ำรวยทุกผู้ทุกคนเด้
ครับผมขอบคุณครัับครับขอบคุณครับ
อขอบคุณคร บ ขอบคุณครับ